สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อของขวัญสุดเซอร์ไพรส์ที่คุณกำลังจะได้รับ วันนี้มารับพลังงานบวกๆกันนะคะ มาดูกันว่าเร็วๆนี้คุณจะได้รับของขวัญสุดเซอร์ไพรส์อะไรนะ เป็นเรื่องราวดีๆนะคะ รับไปได้ทุกคนเลย กระเด้งกระดอน ของขวัญสุดเซอร์ไพรส์ที่คุณกำลังจะได้รับ ว้าว Six of Cups Four of Swords ว้าว Death Queen of Swords Three of Pentacles คุณรอคอยการติดต่อของใครอยู่หรือเปล่า ถ้าคุณกำลังรอคอยใครบางคนอยู่นะ คนที่คุณนึกถึง คนที่คุณคิดถึงอยู่นะคะ คนเก่าๆของคุณ คนคุยเก่า คนรักเก่า แฟนเก่า อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเขาจะติดต่อมานะ จะมาแบบคุณเซอร์ไพรส์ มาแบบที่คุณแบบไม่คาดคิดอ่ะ บางคนอาจจะคิดว่าความสัมพันธ์นี้มันไปต่อไม่ได้ มันจบไปแล้ว เขาไม่มีทางที่จะกลับมาหาคุณ ไม่มีทางที่จะติดต่อคุณหรอก แต่ เขาจะกลับมา ก็ตามหัวข้อเลยมันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ แล้วคนคนนี้เป็นคนที่คุณรอ ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่อยากได้คนนี้ แสดงว่าไม่ใช่นะ เพราะว่าการกลับมาของเขาอ่ะ การติดต่อของเขาอ่ะ มันเป็นของขวัญสำหรับคุณ มันเป็นเรื่องราวดีๆสำหรับคุณ ถ้าคนที่คุณไม่ต้องการ คนที่คุณไม่อยากได้แบบภาวนาอยากกลับมาเลย ไม่เอาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย คนนั้นไม่ใช่นะคะ คนนี้จะต้องเป็นคนที่คุณอยากเจอ คนที่คุณ อยากพบ อยากกลับมา return อยากแบบ อยากสานต่ออะค่ะ เป็นพลังงานเก่าๆ หรืออาจจะเป็นเพื่อนเก่าก็ได้นะ เพื่อนเก่าที่คุณไม่ได้เจอกันนานแล้วนะคะ กรณีที่คุณไม่ได้มีรักเก่าแฟนเก่า หรือไม่ได้รอใครอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะได้เจอเพื่อนเก่าของคุณโดยบังเอิญ แล้วก็ เป็นเพื่อนเก่าที่ คุณอาจจะแบบไม่ได้นึกถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อนสมัยเด็กอะไรอย่างเงี้ย แต่การเจอกันเนี่ยเขาจะนำข่าวดีมาให้คุณ นำเรื่องราวดีๆมาให้คุณนะคะ อาจจะแบบว่า ได้เจอเขาแล้วเขาอาจจะแบบเป็นใหญ่เป็นโตหรือว่าเป็นคนที่มี connection ดีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะนำเรื่องราวดีๆมาสู่ชีวิตคุณ จะช่วยทำให้ เช่นในเรื่องของการงานหรือเรื่องการเงินของคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะเข้ามาช่วยอ่ะเข้ามาแบบไม่ใช่ว่าช่วยให้คุณยืมเงินอะไรอย่างนี้นะแต่อาจจะมาช่วยให้แนวทางให้ลู่ทางในการทำมาหากินในการสร้างงานสร้างเงินอะไรของคุณได้อย่างนี้ก็มีนะคะ แล้วก็ชีวิตของคุณนะกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะจะมีการแบบเติบโตขึ้นเจริญเติบโตขึ้น แล้วก็ มันเหมือนกับ คุณจะ ชัดเจนกับตัวเองอะว่าคุณต้องการอะไรเหมือนแบบถ้าก่อนหน้านี้คุณหลงทางคุณหาตัวเองไม่เจอไม่รู้ว่าฉันเกิดมาเพื่ออะไรฉันต้องการอะไรฉันอยากทำอะไรฉันดูไม่มี passion อะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย จากนี้ไปอะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงคุณจะหา passion ของคุณเจอคุณจะหาสิ่งที่ มีความหมายสำหรับคุณเจอ เช่นก่อนหน้านี้คุณไม่รู้เลยว่าคุณอยากทำอะไรคุณก็ทำงานอะไรก็ได้อะที่มันได้เงินอะ ทำอะไรได้ก็ทำไปก่อนแต่ก็ไม่ได้มี passion อะไรเลยอยู่มาวันหนึ่งมันเกิดการเปลี่ยนแปลงคุณอาจจะไปพบไปเจออะไรบางอย่างแล้วมันเป็นแบบแรงบันดาลใจให้คุณแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละทางของฉันนี่แหละสิ่งที่ฉันต้องทำฉันต้องทำให้ได้ในช่วงชีวิตนี้อะไรอย่างเงี้ย คุณจะชัดเจนคุณจะเคลียร์กับตัวเองมากๆเลยอะนะคะแล้วก็จะสามารถที่จะ เป็นคุณคนใหม่ที่เติบโตขึ้น แล้วก็ถ้าใครเจ็บป่วยอยู่นะ ใครเจ็บป่วยอยู่จะเจอหมอดีนะคะ จะเจอ หมอที่เก่ง หรือมีความสามารถ เฉพาะทางในโรคที่คุณเป็นหรือการเจ็บป่วยที่คุณกำลังเป็นอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะมาช่วยรักษามีโอกาสหายนะคะถ้าผ่าตัดก็ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลนะบางคนมีแนวโน้ม <laughs> ที่จะต้องมีการผ่าตัด แต่ว่า คุณอย่างที่บอกอะคุณจะเจอหมอดีหมอเก่งนะคะแล้วการผ่าตัดของคุณนะมันจะทำให้สุขภาพของคุณดีขึ้นก็คือเอาไอ้โรคร้ายหรือว่ารักษาอาการบาดเจ็บเจ็บป่วยของคุณอะให้มันหายไปอะไรอย่างเงี้ย หรือบางคนก็ถ้าเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆนะคะก็จะหายป่วย แล้วก็บางคนมีเรื่องของการเซ็นสัญญานะคะ เซ็น contract อะไรต่างๆ อาจจะมีคนมาหยิบยื่นข้อเสนออะไรบางอย่างให้กับคุณเป็นข้อเสนอดีๆนะคะ แต่ว่ายังไงซะการอ่านสัญญาให้ละเอียดถี่ถ้วนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะคะ แต่แนวโน้มอ่ะมันเป็นเรื่องดีมันเป็นเรื่องดี ถ้ามีการ เซ็นสัญญาหรือว่ามีข้อเสนออะไรที่หยิบยื่นให้คุณในช่วงเนี้ย หรือช่วงที่กำลังจะถึงเร็วๆนี้นะคะ มันเป็นสัญญาณที่ดี เป็นเรื่องที่ดี แต่ ยังไงก็ตามไม่ใช่ว่าคุณฟังคลิปนี้แล้วคุณคิดว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องดี เพราะฉะนั้น เราไม่จำเป็นต้องอ่านสัญญาให้ละเอียดอะไรมากมายหรอก ยังไงมันก็เรื่องดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะ ไม่ว่าการเซ็นสัญญาอะไรก็แล้วแต่ดูให้ดีๆนะคะ อะไรอีกของขวัญสุดเซอร์ไพรส์ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ Moonstone มันเป็นความลับอ่ะ <laughs> มันเป็นความลับเอาอย่างนี้ มันก็ไม่ใช่ความลับ มันก็ไม่เชิงความลับหรอก จริงๆอ่ะ ประมาณว่า เขาก็ยังไม่อยากให้คุณรู้ แต่ก็จะบอกเป็นในๆให้ก็ได้อะว่า มันเป็นสิ่งที่ คุณอาจจะ กำลังดึงดูดมันอยู่อะค่ะ <coughs> คือมันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณคิดถึงอยู่บ่อยๆ สิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณอยากได้ เป็น priority ของคุณอะเป็นเรื่องหลักเรื่องใหญ่ใจความของคุณเลย แล้วแบบ คุณหมกมุ่นกับเรื่องนี้อยู่อะ คุณจะได้รับสิ่งนั้น <laughs> คุณอาจจะแบบ manifest มันแบบโดยที่คุณไม่รู้ตัวก็ได้ manifest โดยที่คุณไม่รู้ตัวหรอกว่าคุณดึงดูดมันอยู่ เพราะว่าคุณแค่คิดถึงมัน แค่คิดถึงเรื่องเนี้ย แต่คิดถึงบ่อยอะ คิดถึงบ่อยจนมันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแล้วอะ <laughs> คุณกำลัง manifest เรื่องอะไรอยู่ เอาเป็นว่าก็เป็นเรื่องที่คุณต้องการ เรื่องที่คุณปรารถนานั่นแหละนะคะ Be spontaneous คุณจะได้รับการดูแลจากใครบางคน หรือได้รับการสนับสนุน ได้รับการ support จากใครบางคนนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนฝูงหรือว่าคนรอบตัวคุณ คนที่ มีสัมพันธภาพที่ดีกับคุณอะไรอย่างนี้นะคะ หรือไม่บางคนอาจจะเป็นในเรื่องของความรักก็ได้นะคะ คุณอาจจะเจอใครบางคนที่จะเข้ามาดูแลคุณ ทนุถนอมคุณอย่างดี ราวกับเป็นเบบีอะไรอย่างเงี้ยเลย Rainbow Blessing Blessing are showering your life ว้าว พรดีๆ พรดีๆ เยอะแยะมากมายนะคะ สิ่งดีๆ ต่างๆ มากมายอ่ะกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องเดียวแน่นอน <laughs> มันไม่ใช่เรื่องเดียว อย่างแรกเลยอ่ะก็คือสิ่งที่คุณปรารถนาอยู่ แล้วคุณ manifest มันโดยที่คุณไม่รู้ตัว คุณดึงดูดมันมาโดยที่คุณไม่รู้ตัว คุณแค่อยากได้ คุณแค่ปรารถนา แต่คุณแบบ เหมือนแค่คิดเฉยๆอะแค่คิดถึงมัน แต่คุณไม่ได้แบบว่าเรียกร้องหรือแบบทุรนทุรายอะไรขนาดนั้นนะคะ เป็นสิ่งนั้นอะเรื่องนั้น ลองนึกดูดีๆเนาะว่าเป็นเรื่องอะไรนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกอะหลายเรื่องเลยเนาะที่ผู้อ่านพูดไป เรื่องการเจ็บป่วยก็จะหายป่วยอะไรเงี้ย หรือว่าเจอหมอที่ดีนะคะ มาช่วยรักษา เจอแพทย์ดีๆ เจอแพทย์เก่งๆ แล้วก็อาจจะเจอเพื่อนเก่า เพื่อนเก่าที่จะนำข่าวดีมาให้กับคุณ หรือว่าบางคนก็คืออาจจะหาทางของตัวเองเจอ นะ เจอทางที่ใช่ เจอทางที่ชอบอะไรอย่างนี้ แล้วก็ อาจจะเป็นเรื่องของความรัก รอคนรักเก่าๆ ใครที่รอคนเก่าๆติดต่อกลับมา รอให้เขากลับมาหาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีโอกาสที่เขาจะติดต่อกลับมา กลับมาเริ่มต้นใหม่ กลับมาขอสานสัมพันธ์ใหม่ Crystal clear intention. Be clear about what your idea, what you desire, and focus upon it with unwavering faith. อ๋อ นี่ไง เขาบอกว่า คุณต้องการอะไร คุณปรารถนาอะไรอยู่ ให้คุณโฟกัสไปที่สิ่งนั้น ให้มันชัดๆ ให้มันเคลียร์ แล้วคุณจะดึงดูดสิ่งนั้นมาได้ อย่ามีความลังเล อย่ามีความลังเลหรือคลางแคลงใจ ถ้าคุณคิดว่าคุณจะได้ คุณก็จะได้ แต่ถ้าคุณแบบคลางแคลงใจแบบเอ๊ะจะได้ไหมนะ ได้หรือไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย มันจะเกิดขึ้นจริงไหม ฉันจะทำได้ไหม มันจะทำให้พลังงานของคุณมันสั่นคลอน ทำให้พลังงานของคุณไม่แข็งแรงพอนะคะ มันอาจจะดึงดูดได้แหละ แต่ว่าอาจจะช้า อาจจะยืดเวลาออกไปอีกอะไรอย่างเงี้ย แทนที่แบบ พลังงาน ถ้าคุณพลังงานแข็งพอ เข้มแข็งพอ พลังงานคุณสตรองพอเนี่ย มันจะดึงดูดได้เร็วนะ แล้วก็อย่างที่บอกไปบางคนจะค้นพบตัวเอง จะหาตัวเองเจอ เจอเส้นทางที่ใช่ ที่เหมาะที่ควรคู่ควรกับตัวเอง อ่ะ โอเค จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ